ต้นหอมวันนี้ก็คือมาเป็นให้กำลังใจโดยตรงเลย
ก็ให้กำลังใจไม่ได้อ้อมโดยตรง
ไม่โดยอ้อมโดยตรง
ก็คือน้องมีงานก็คือน้องชวนไว้นานแล้วว่าถ้าเกิดว่าเป็นงานเปิดตัวสินค้านะอย่าลืมมานะเราก็บอกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเราพอ มันก็เลือก
เลือกฝ่ายชัดเจนชัดเจน
ฝ่ายชัดเจน มันเกิดอะไรกับเราขึ้นบ้าง
ก็เลือกฝั่ง ใครกล้ามันกับเธออะไรเงี้ย
ก็คือเอาจริงๆนะ พี่พีเคนี่คือพี่ชายที่รักมากยังเป็นน้องสาวอยู่เสมอนะ โยก็เป็นน้องที่เอ็นดู แต่พอวันที่เขาเลิกกันอ่ะเขาไม่ได้เลิกกันเรื่องเงินเรื่องอะไรเราก็รู้ตามข่าวนะว่าเลิกกันด้วยเรื่องอะไรหอมก็เลือกให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำนะตอนนั้นนะตอนนั้นโยถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดต้องถอยกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์แค่นั้นเอง แล้วก็สำหรับพี่พีเคยังเป็นน้องรักอยู่เสมอเพียงแต่สองฝ่ายพอตีกันรุนแรงมากแบบคอนฟ lict กันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย มันต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะแบบสู้ๆทั้งสองทีมอ้าวสู้กันก็คือยังไงอ่ะอิบอายทั้งคู่หรออย่างเงี้ย มันก็ดูเหมือนนกสองหัว เราก็เลยเมื่อเราเลือกให้กำลังใจฝั่งเนี้ย มันก็ไม่มีหน้าที่จะไปแบบพี่พีเคสบายดีไหม ฝั่งโยก็จะต้องกังวลว่าถ้าเราวันหนึ่งเราไปเจอพี่พีจะเล่าเรื่องราวที่เราเคยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกอึดอัดใจสมมติถ้าหอมไปเจอพี่พีพี่พีก็ต้องคุยเรื่องโยเกิร์ตถูกไหมเราไม่อยากคุยอะไรเรื่องพวกนี้แต่ถ้าเราเจอพี่พีบอกว่าพี่พีเคบอกว่าหอมวันนี้ เหงาอยากกินข้าวด้วยแล้วไม่คุยเรื่องโยเกิร์ตเลยหอมไปได้เลย
ก็คือแค่เรื่องนี้
มัน ก็จะไม่อึดอัดนะ
แค่เรื่องนี้ถูกไหม
ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับพอเขาไม่ถูกกันน่ะมันก็ควรจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราอยู่เทๆไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลือกให้กำลังใจน้องเขา ก็บอกว่ายังเป็นน้องเสมอนะก็ฝากบอกตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ยังรักและปรารถนาดี สิ่งที่ห่วงและกังวลคืออยากให้พี่พีเคกลับมาอยู่ในวงการนะสำหรับหอมนะเรื่องคดีความหรือเรื่องอะไรต้องแยกกันอันนี้หอมไม่เกี่ยวอยู่แล้วหอมเป็นคนนอก แต่ทำยังไงมันมีโอกาสไหมที่พี่พีจะได้รับโอกาสในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงให้ภาพลักษณ์พี่พีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่หอมห่วงมากกว่า เพราะหอมรู้สึกว่าพี่พีเคเป็นคนชอบทำงาน มันทุกคนอ่ะต้องมีงานอ่ะมันถึงจะกลับมามีเงินยิ่งเราเข้าใจสถานการณ์การเงินเขา ก็ยิ่งน่าห่วงเราก็ห่วงในฐานะน้องคนหนึ่งอยู่แล้ว
เราคิดว่าเขาจะกลับมายืนจุดเดิมได้ไหมคะ
ตอนนี้สถานการณ์การเงินเขาแบบยังไงบ้างเงินเขาถึงขั้นไม่มีเงินจริงไหมเท่าที่พี่หอม
มันเป็น ได้ยินจาก
เท่าที่พี่หอม
หอมไม่คิดว่าเขาโกหกคนเราไม่ทำงานไม่มีเงินอยู่แล้วอ่ะ มันก็เป็นเวที่ถูกต้องพี่พีเคอาจจะมีสินทรัพย์
อืม
แต่เงินสดที่มันออกทุกวันทุกวันแล้วคนวางแผนอย่างเขาอ่ะเขาก็ต้องรู้สึกกังวลแล้วหอมรู้สึกว่าในวงการบันเทิงอ่ะเราหาคนที่มีคุณภาพอย่างพี่พีเค ยากมากนะอ่ะหอมถามว่าใครคือตัวตายตัวแทนพี่พีเควันนี้นั่งนับไม่ถึง5คนมันยากมาก ฉะนั้นหอมรู้สึกว่านี่คือบุคลากรในวงการบันเทิงในการทำงานนะคะพี่พีเคเก่งมากแล้วมันก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าคนนี้จะไม่มีโอกาสในการทำงาน
คิดว่าเขาจะกลับมาได้ไหมกลับมายืนจุดเดิม
อยู่ที่ตัวเขาพี่พีเคต้อง บิดอะไรบางอย่างที่ หอมไม่รู้ว่าพี่พีเค นับถือใครเป็นไอดอลในวงการบันเทิงแต่ต้องมีคนนั้นเข้าไปคุยกับพี่พีเคแล้วบอกแนวทางว่าต้องทำยังไง
พี่หอมเคยเข้าไปคุยกับ
แต่นอกจากตัวพีเคแล้วอะ
ไม่ต้องรีบ
เขาไหมคะ
ตัวแฟนสามารถตัวแฟนสามารถ
เอายังไง
ไม่ได้นอกจาก
จับหูแล้วยกมือ
กลัวเราไปคาริคาริไง
ไม่พี่ต้นหอมเคยเข้าไปคุยกับพี่พีเคส่วนตัวไหมแบบอาจจะไปให้ข้อคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
คุยไม่ได้หอมอยู่ในฐานะน้อง เราพวกคาริมันไม่อยากทำงานแล้วเห็นปะเห็นปะแววตา
โอเคโอเค
ในฐานะน้องหอมไม่ใช่คนที่พี่พีเคพูดแล้วจะฟัง แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปิดใจฟังหอมยินดีนะ
แล้วมันมีคนนั้นไหมที่เขาฟัง
ก็ต้องเนี่ยก็ต้องให้เขานึกว่า ใครในวงการบันเทิงเพราะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงในวันนี้อ่ะ
เขาอาวุโสสุดแล้วนะ
เวลาที่ นันเน็กไง
เออ
ใจหอมคิดถึงนันเน็กแต่หอมไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาว่า
เออ
เขามีพลังพอที่พี่พีเคจะฟังไหมแล้วคือนันเน็กอยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ไหมเข้าใจไหมแต่หอมก็คือแบบถือวิสาสะในการพูดออกไปแต่หอมอ่ะไม่ได้มีพลังพอในการแนะแนวทางหรอก หอมแค่ อาจจะมองวิธีการของพี่พีเคบางอย่างที่รู้สึกว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นในวงการบันเทิง แล้ว หอมก็ไม่รู้เป้าหมายเขาว่าเขายังอยากกลับมาทำงานอยู่ไหมแต่ถ้าเขาอยากกลับหอมคิดว่าการเปิด รับฟังคนอื่นหรือพี่น้องในวงการบันเทิงก็เป็นสิ่งที่รับฟังไว้ก็ดีนะ
แต่ว่าโอกาสก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขากลับมาที่เดิมได้หรือเปล่าเราคิดว่าโอกาสของเขายังมีอยู่ไหม
คนฆ่าคนตายยังได้รับโอกาสในการกลับมาเลยอ่ะ พี่พีเค ก็ ทำผิดนะผิดใช่ไหม ขอแค่สำนึกผิดอย่างจริงใจหอมว่าจริงใจในการ ออกมาขอโทษอันนี้เป็นแค่หอมแนะนำนะแต่หอมแค่ไม่รู้ว่ามุมมองเขามองเรื่องนี้ยังไงแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วรับผิดชอบมันแก้ไขมัน หอมว่าน่าจะมีโอกาสกับพื้นที่นั้น
แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นความจริงใจนั้นหรอคะ
หอมไม่ได้เข้าไปสื่อสารกับเขาค่ะอันนี้ก็คือตอบไม่ได้
แล้วการที่เราแบบเลือกความชัดเจนอย่างเงี้ยเรากลัวว่ามันจะมีคนเข้ามาโจมตีหรือดราม่าใส่เราไหมอะไรเงี้ย
คนด่า
เออใช่
กูเรื่องอะไรด่ากูเรื่องอะไรทำไม ไม่ได้
เก่งไปแล้ว
เก่งอะเก่ง
เก่งไปเลย
มาเก่งเลย
เก่งเก่งเลยเนาะ
เออ
ก็หอมเป็นคนตรงๆอ่ะก็ถามหอมหอมก็ตอบตรงๆ คือวันนั้นนักข่าวถามว่าหอมได้มาเป็นกาวใจไหมก็หอมไม่ได้เป็นกาวใจหอมจะ take credit ทำไมอ่ะหอมไม่ได้เป็นกาวใจในการทำให้เขาประสานกันเลยหอมคุยอยู่แต่ฝั่งเดียวหอมก็แค่สื่อสารไปเลยนะคะไม่ต้องถามหอมอีกว่าได้คุยกับพี่พีเคไหมไม่ได้คุย แค่นั้นเองค่ะถามมาก็ตอบตรงๆอะไรที่ตอบได้หอมก็ตอบ
พี่หอมอย่างเมื่อกี้พี่โยเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับพี่หอมมานานแต่ก็แบบขอบคุณมากที่พี่หอมเชื่อใจแล้วก็แบบไม่ได้ตะกิดตะขวง
ใช่เขาชื่นชมพี่หอมมากเลยพี่หอมมาแบบเหมือน
อะไรนะคะ
ว่าพี่หอมเชื่อใจเขา
เชื่อใจเขา 100%อะไรอย่างเงี้ยให้ใจเขามากๆเลยที่ไม่มีคำถามเลยว่าเขาทำอย่างนั้นจริงไหมทำอย่างนั้นจริงไหม
คือไอ้ที่เขาจะฟ้องกันเรื่องเงินนะมันไม่เกี่ยวกับหอมอยู่แล้วอย่างที่หอมเคยบอกไปว่าเขาเปิดบริษัทกันสองคนความจริงรู้กันอยู่สองคน แล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไงไม่เกี่ยวกับหอมเลยหอมเป็นคนนอกด้วยซ้ำหอมไม่สามารถจะออกไปบอกได้ว่า ยกก็ต้องชนะพีเคต้องชนะพูดจริงเหล่านี้ไม่ได้เลยมันเป็นเรื่องของเขาเลยไม่เกี่ยวกับหอมหอมมีหน้าที่ให้กำลังใจ ทำไมถึง trust โยเพราะวันหนึ่ง เราก็คุยกันเหมือนผู้หญิงเนาะ ก็จะพูดความรู้สึกพูดบางเรื่องที่บอกว่าอันนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะพี่สาวเขาให้ใจหอมมาก่อนฉะนั้นหอมอ่ะไม่จะไม่ทรยศความไว้ใจ ที่คนมอบให้จริงๆเพราะว่าหอมรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งไว้ใจแล้วเล่าเรื่องบางเรื่องให้เราฟังอ่ะหอมยังรู้สึกว่าโหเขาให้ค่ากับเรามากฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หอมอ่ะไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่พีเพราะหอมกลัวว่า โยเกิร์ตก็จะกังวลจะอีหอมมึงนกสองหัวหรือเปล่า ก็เหมือนเอาจริงเหมือนเพื่อนทะเลาะกันอ่ะสมมติเราวันนี้เราทะเลาะกับใครเราก็อยากให้เพื่อนอยู่ข้างเรา มึงชัดเจนไปเลยมันอยู่ข้างใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหอมให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไม่ได้ช่วยเหลือในด้านอื่นๆในขณะที่พี่พีเคยังรักและปรารถนาดีเหมือนเดิมแล้วก็ห่วงเสมอ
แสดงว่าการเจอกันกับพีเคในอนาคตก็สามารถคุยกันได้ทักทายกันได้ใช่ไหมคะ
ได้แค่อย่าพูดเรื่องโยเกิร์ต เข้าใจไหมเหมือนรับรู้รับสารจากฝั่งนี้มา
ก็คือเขายังสามารถกลับมาทักทายทักหาพี่หอมได้
ได้เลยได้เลยจุ๊บพี่บอกหอมเหงามากมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนพี่ได้เลยนะได้เลยยังเป็นน้องรักเสมอ
ได้เจอล่าสุดเมื่อไหร่
ทำอีเวนต์ด้วยกันน่าจะประมาณปีที่แล้วค่ะปีที่แล้วเลย
จัดรายการเลยก็ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอค่ะไม่ได้จัดด้วยกันอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาก็ถอยไป จากวงการ
วงการกับเพื่อนฝูง
พอสมควร สำหรับพี่พีเคอะ
เพราะเขาค่อนข้างเป็นหนุ่มสังคมนะ หายไปเลย
หอมไม่รู้สังคมเขานะตอนนี้ค่ะชีวิตการดำเนินชีวิตของเขานะตอนนี้ ส่วนใหญ่เราจะเจอกัน เรื่องงานอยู่แล้วแต่ว่าเรารู้จักกันมาเป็น โอ้ยเป็น10 ปีแล้วอะค่ะ ความรักความปรารถนาดีของพี่น้องชาวเอไทม์ก็คือแบบค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นครอบครัวที่หวังดี เสมออยู่แล้วค่ะแค่ไม่มีโอกาส ได้พูดกันเท่านั้นเอง
ได้เลย
อ่ะถามเรื่องอื่นไปแล้ว เรา ไปเสนอให้พี่เปิ้ลให้พี่จูนไปเที่ยวบาร์โฮสเรา
เอออ่ะ
เราไปสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวเรา
เออ เรา ไปถึงพี่เปิ้ลพี่จูนแล้วนะ
ไม่ใช่ก็พี่เปิ้ลเขาโพสต์ไงว่าเมียเขาอยากไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเขาแบบจะต้องให้ไปดีไหมแปลว่าเนี่ยสามีกังวลใจแล้ว
อ่า
เมื่อสามีกังวลใจ ก็มาที่เราดูแลสิพี่ หนูน้องสาวพี่ไง
เออ
เดี๋ยวหนูดูแลให้
ก็คือจะดูแลพี่จูนให้เป็นอย่างดี
โอ้โหอิ่มหนำ
เออ
<laughs> ทานกับข้าวสั่งอาหารมาสั่งอาหารมาเลยอาหารร้านเราอร่อย
ซึ่งวันนี้เขาไปก็จะเอาพี่เปิ้ลขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
อย่ามาจี้
สับเยี่ยวพอตอนนี้ค่ะอยู่
เออแต่ล่าสุดบริษัทตั้มมาประกาศว่า300ดื่มถ้ามันไปมันได้แน่
เขาเนี่ยนะเป็นคนที่เสนอตัวแต่แรกๆเลยนะว่าจะไป แล้วเราก็บอกว่าไม่เอาตามไม่เอาเราโอเคแล้วแค่นี้เราโอเคคอนเทนต์แค่นี้เราโอเคแล้ว นางไปรวบรวมทีมเดอะสตาร์มา
อุ้ย
แล้วมาเสนอ
เหรอ
มานำเสนอ
ทำแพ็กเกจแล้วเหรอ
ทำแพ็กเกจเพราะรู้ว่าเราไม่เอามัน
ใครบ้างใครบ้าง
ก็ไป ตูมตามเดอะสตาร์ อาเดอะสตาร์
ฮัทไหมฮัท
โดม
ไม่ได้
ไม่ใช่
ฮัทไหมฮัท
โดออกเพลง แต่ว่าเขาก็
มาซิกแพคทั้งนั้น
เขาก็อยากแบบ present ตัวเขาแต่ว่าไอ้เรื่องเอาใครมายืนเนี่ยมันคงเป็นโอกาสพิเศษ
อ่า
มันไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะว่า มันไม่ใช่ทุกคนจะมาทำคอนเทนต์ได้ตลอดเวลาถูกไหมร้านก็คือเปิดปกติเราก็เกรงใจลูกค้าเรา
อ่า เท่าที่เอาไปมีใครน่าผิดที่สุดคะ
ไม่มีค่ะทุกคนเต็มที่น่ารัก
อ่าลูกรัก
ลูกค้าก็น่ารัก เพื่อนๆก็น่ารัก
มีเจออะไรแปลกๆอีก
feedback ใครดีสุดหรอ ตลกสุดเป็นป๋องหอย เอางี้เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์สุดดีกว่า
อ่า
แล้วก็ ถามว่าเอ้ยพี่หอยไปนั่งกับลูกค้าเป็นยังไงก็ไปนั่งแป๊บนึงนะแล้วก็หันไปถามว่าพี่ดื่มอะไรลูกค้าบอกออกไป
อุ้ย
เขาน่าจะพูดเล่นแหละน่าจะพูดเล่น
นิกกี้
อะไรนะคะ
นิกกี้
เป็นอะไรนะคะ
โนหนึ่ง
นิกกี้ยัง
แบบ number one ของเรา
number one
เป็นโนหนึ่งอยู่ไหม
หมายถึงว่าที่หอมชอบอะไรเงี้ยเหรอคะ ตัวเปรียบเทียบไม่มีใครเลยค่ะตอนนั้นค่ะ เลยได้นิกกี้มาค่ะค่ะลองถ้าดูเอาหมากเอาณเดชน์เอาอะไรมามันไม่ถึงนิกกี้อยู่แล้วค่ะ เขาเอาป่องอย่างนี้โอ๊ตปราโมทย์ดีเจอาร์ตอย่างนี้ค่ะมาเปรียบเทียบกับนิกกี้เราก็ต้องเลือกนิกกี้
อ๋อมันก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
อ่าเราไม่เอาป้องนวัดเพราะ
คือป้องณวัฒน์อ่ะมันสนิทกันเหมือนบอยเลยเหมือนบอยพิษณุ อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้จริงไก่เห็นตีนงูไปหน่อย
ใจพี่อ๋อมอยากได้ใครเป็นพิเศษ
ลุคอิชิกาวะ โหทำไมทำหน้าเหยียดบูลลี่ฉันนะก็เธอถามฉันว่าฉันอยากได้ใคร
อันนี้สำหรับบาร์โฮสใช่ไหมคะ
สำหรับเราคน
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ค่ะอยากได้ร่วมเรียนเคียงหมอรัก เขาเป็นเรื่องของความรัก taste เป็นแบบนี้ บาร์โฮสก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป
แปลว่าไม่เอามาแบ่งใครแน่นอน
หมายถึงว่า
ลูกอิชิคาวะ
ทานได้เหรอคะ เรารู้จักเขาได้เหรอคะ หมายถึงว่าสเปคเราค่ะ
อ่า
คือถ้าเกิดเอาเนี่ยลุคมาเปรียบเทียบกับนิกกี้อ่ะนิกกี้ไปตั้งแต่แรกๆเลย
ก็คือได้ลุกเลย
ได้ลุกเลย ลุกลับเลย
โอเคไหม
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้ได้ขอให้โดนแม่
เออ